ค่ะในครั้งนี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการหาค่าของเลขยกกำลังและการเขียนจำนวนใดๆในรูปเลขยกกำลังนะคะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนความหมายของเลขยกกำลังกันก่อน เลขยกกำลังนะคะก็คือการที่เราเอา a เนี่ย นะคะมายกกำลัง n หมายถึงอะไรหมายถึงการเอา a มาคูณกันทั้งหมด n ตัวอย่างเช่นสมมติว่าเป็น3ยกกำลัง3 3ยกกำลัง3แบบเนี้ยมันก็คือการต้องเอา3มาคูณกัน3ตัว นะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่า a เนี่ยนะคะ a จะเป็นฐานแล้วก็ n เป็นเลขชี้กำลังนะคะ มาทบทวนหน่อยอย่างเช่น2กำลัง3นะคะ2กำลัง3ก็คือการเอา2มาคูณกัน3ครั้งนะคะ ส่วนลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2คืออะไรก็คือการเอาลบ3มาคูณกัน2ครั้งนะคะแบบนี้อย่าลืมว่าจะต้องมีการใส่วงเล็บด้วยนะคะ แล้วก็เศษ1ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง3อันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็คือต้องมีการใส่วงเล็บแล้วก็เอาเศษ1ส่วน4มาคูณกันทั้งหมด3ครั้งนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงการหาค่าของเลขยกกำลังก่อนนะคะสมมติว่าโจทย์ให้มาอย่างเช่น4ยกกำลัง3แบบเนี้ยแน่นอนว่าเราก็ต้องเอา4มาคูณกัน3ครั้งใช่ปะ เราก็ลองคูณไปนะคะ4คูณ4มันได้เป็น16ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็คูณต่อเอา16มาคูณ4ต่อนะคะมันจะได้เป็นเท่าไหร่ลูก มันจะได้เป็นประมาณ64ใช่ปะ เราก็ จะได้คำตอบเป็น64นะคะ ต่อไป11ยกกำลัง2นะคะก็คือ11คูณ11แบบเนี้ย ก็ท่องแม่11ได้เลยนะคะมันก็ได้เป็น121นะคะ แล้วก็7ยกกำลัง2อันนี้ เราก็ท่องแม่7ได้เลยเหมือนกันนะคะมันก็ได้เป็น7คูณ7เป็น49ใช่ไหม โอเค ก็ไม่มีอะไรนะคะหน้านี้ ทีนี้ ประเด็นตรงที่นักเรียนเนี่ย จะรู้สึกว่ายากหรือว่าอาจจะไม่ค่อยเข้าใจก็คือเวลาที่ฐานเนี่ยมันเป็นจำนวนลบมันเป็นจำนวนเต็มลบนะคะอย่างเช่นโจทย์อันนี้-2ทั้งหมดยกกำลัง3เราก็ทำตามปกติเลยก็คือเอา-2มาคูณกัน3ครั้งนะคะ ทีนี้2คูณ2มันได้4ใช่ไหมแล้วก็เอา4มาคูณ2อีกทีหนึ่ง มันได้8ใช่ไหมคะ แต่ประเด็นอยู่ตรงที่ มันมีเครื่องหมายลบด้วยนะคะ มันมีเครื่องหมายลบด้วยจำไว้ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องหมายลบเนี่ย มันมีทั้งหมด3ตัว หรือ5ตัว หรือ7ตัว ก็คือเครื่องหมายลบเนี่ยถ้ามีจำนวนคี่ตัวเนี่ยคำตอบที่ได้ออกมาก็จะติดลบ นะคะ แบบนี้ ทีนี้มาดูข้อข้างล่างนะคะลบ5ทั้งหมดยกกำลังสองอันนี้ ก็คือการเอาลบ5มา คูณกัน2ครั้งใช่ไหมคะ ประเด็นอยู่ตรงที่ข้างบนเนี่ยมันเป็นการเอาลบมาคูณกันคี่ตัวนะคะ แต่อันนี้มันเป็นการเอาลบมาคูณกันคู่ตัวจำไว้ว่าถ้ามันคูณกันคู่ตัวเมื่อไหร่ นะ คำตอบที่ได้เนี่ยจะเป็นบวก นะคะ ก็คือตอบ25นะ ทีนี้ มาดูข้อข้างล่างนะคะลบ4ทั้งหมดยกกำลังสอง อย่างอันเนี้ยค่ะ นักเรียนลองเดาสิว่าคำตอบมันจะเป็นเท่าไหร่ นะคะ อันนี้มันก็ลบคูณกันคู่ตัวเหมือนเดิมใช่ไหม4คูณ4มันได้16ใช่ไหมคะ ดังนั้นในข้อนี้คำตอบก็ต้องเป็น บวกนะคะคำตอบก็ต้องเป็นบวก เพราะว่ามันเป็นการเอาลบมาคูณกันคู่ตัวนะคะ มาดูข้อต่อมานะคะ เศษ1ส่วน3ทั้งหมดกำลังลบ3ก็เอาเศษ1ส่วน3เนี่ยมาคูณกันทั้งหมด3ครั้งนะ1เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่า1คูณกันกี่ครั้งก็ได้1เหมือนเดิมนะคะ ประเด็นอยู่ตรงข้างล่างนี้นะคะ คือจริงๆก็ไม่มีอะไรนะคะ เราก็จับตรงตัวส่วนเนี่ยมาคูณกันทั้งหมด3ครั้ง ก็คือ3คูณ3เนี่ย ได้9ใช่ไหม จากนั้นก็เอา9มาคูณ3อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ได้เป็น27ข้อนี้ก็เลยจะตอบว่า เศษ1ส่วน27นะคะ เศษ1ส่วน27โอเค ข้อต่อมานะคะ อันนี้2ยกกำลัง4ส่วนด้วย3นะคะ มันต่างจากข้างบนตรงที่ข้างบนเนี่ยมันเป็นการยกกำลังทั้งหมดนะคะ ทั้งเศษส่วนนะคะ แต่อันล่างเนี่ยมันเป็นการยกกำลังเฉพาะตรงตัวเศษ ดังนั้นนักเรียนต้อง อย่าเผลอไปยกกำลังทั้งหมดนะคะ ข้างล่างนี่ไม่ต้องยกกำลังนะ ข้างบนยกกำลังกันนะคะ อันนี้ก็ได้8ใช่ปะเรารู้อยู่แล้วว่า2ยกกำลัง3ได้8เราก็คูณต่อไป8คูณ2มันก็ได้16ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้คำตอบเลยเป็น16ส่วน3นะคะ ข้อต่อมา ข้อข้างล่างสุดนะคะ 1.4 ทั้งหมดยกกำลังสอง อย่างอันเนี้ย ก็ไม่มีอะไรเนาะ เราก็จัดการคูณกันตามปกติเลยนะคะ เรายังไม่ต้องไปสนใจตรงจุดทศนิยม เราคูณกันไปตามปกติก่อน 4 4 16 ใช่ไหม แล้วก็4คูณ1เป็น4แล้วก็บวก1เป็น5นะคะ แล้วก็เอา1ไปคูณ4ได้4แล้วก็1คูณ1ได้1ใช่ไหม มันจะได้เป็น6 9 1แบบนี้นะคะ ทีนี้จำไว้ว่าเวลาที่เราจะดูว่าเราจะจุดตรงไหนอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือให้ดูว่ามันมีทศนิยมอะทั้งหมดกี่ตัว มันมีทศนิยม2ตัวใช่ปะคำตอบที่ได้อะมันก็เลยต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ ก็เลยตอบว่า 1.96 อันนี้นะคะ ทีนี้ต่อมาจงหาค่าของเลขยกกำลังต่อไปนี้นะ6ยกกำลังสองนะคะ ก็คือการเอา6มาคูณกัน2ครั้งใช่ปะ6คูณ6มันก็ได้36นะคะ ตามปกติ ต่อมาก็5ยกกำลังสองก็เอา5มาคูณกัน2ครั้งนะคะ ก็ได้เป็น25นะ 0.1 ทั้งหมดยกกำลังสองก็เอา 0.1 มาคูณกัน2ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย มาลองดูนะคะ แก้ตัวอีกรอบหนึ่ง1คูณ1ได้1 1คูณ0ได้0ใช่ปะข้างล่างก็เหมือนกัน นะคะ พอบวกกันเสร็จปุ๊บมันจะได้เท่านี้ ทีนี้เมื่อกี้ครูบอกว่าให้ดูว่ามันมีทศนิยมกี่ตัว รวมกันมันมีทศนิยม2ตัวใช่ไหม ดังนั้นอันเนี้ยก็เลยต้องตอบทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ ก็คือ 0.01 แบบนี้นะ ดูข้อต่อมานะคะ3ส่วน2นะคะ โดยที่ ข้างบนเนี่ยก็เป็น3ยกกำลังสองข้างล่างก็2ยกกำลังสองนะคะ ก็ได้เป็น3คูณ3แล้วก็ส่วนด้วย2คูณ2นะ3คูณ3ก็ได้9ใช่ไหมแล้วก็2คูณ2เนี่ยมันก็ได้4นะคะ ก็เลยต่อเศษ9ส่วน4นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขยับนิดนึง ต่อมานะคะลบ2ทั้งหมดยกกำลัง4เราต้องเอาลบ2มาคูณกันทั้งหมด4ครั้งนะคะ ซึ่ง เราอาจจะยังไม่ต้องสนใจเครื่องหมายก่อนก็ได้ให้เราคูณกันก่อนนะ2คูณ2มันได้4ใช่ปะ แล้วก็คูณอีก2มันก็ได้เท่าไหร่คะ คูณอีก2มันก็ได้เป็น8นะแล้วคูณอีก2มันก็ได้เป็น16ใช่ปะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ16นะคะ ส่วนเครื่องหมายเนี่ยจะเห็นว่ามันมีลบเนี่ยมาคูณกันทั้งหมดคู่ตัวข้อนี้ก็เลยตอบบวก16นะคะ ต่อมา ลบ2กำลัง4นะอันนี้ไม่เหมือนกับข้อบน ไม่เหมือนกับข้อบนนะคะเพราะว่ามันไม่มี ตัว เครื่องหมายวงเล็บมาครอบนะคะมันจะไม่เหมือนกันอันนี้มันจะเป็น2ยกกำลัง4มันคือ2คูณ2คูณ2นะ แล้วข้างหน้าเนี่ย มันติดลบ แบบนี้นะคะไม่เหมือนกันนะคะ เวลาเจอโจทย์ลักษณะอย่างนี้นะนักเรียนมองอย่างนี้เลยก็ได้ก็คือให้ดึงลบออกมาข้างหน้าเลย เพราะว่าไอ้ตัวลบข้างหน้าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันคือลบ1นะคะ มันคือการเอาลบ1มาคูณอยู่กับ2ยกกำลัง4นะจะเห็นว่าตัวที่ถูกยกกำลังเนี่ยมันมีแค่2กำลัง4ใช่ปะแต่ว่าตัวลบ1มันไม่ได้ถูกยกกำลังไปด้วยนะคะดังนั้นให้เรียนดึงออกมาเลยไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ ทีนี้ก็ทำการคูณกันข้างในซึ่งเรารู้แล้วว่ามันได้16ใช่ปะ2ยกกำลัง4แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายลบไปตรงหน้าเลยนะคะ โอเคนะ ถ้าเกิดโจทย์มันมีวงเล็บให้นะคะ แล้วข้างบนเนี่ย มันเป็นจำนวนคู่นะคะหรือว่าเอาลบมาคูณกันคู่ตัว ให้ตอบบวกแต่ว่าถ้าโจทย์เนี้ยเครื่องหมายลบอ่ะมันไม่ได้อยู่ข้างในวงเล็บแบบข้อนี้นะคะ นักเรียนต้องตอบเป็นลบนะคะลบ16ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูใบงานที่2กันนะคะ ในวิดีโอถัดไป